ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ผีโพงเป็นผีตามความเชื่อพื้นบ้านของทางภาคเหนือ ผู้ที่เป็นผีโพงเกิดจากการเล่นไสยศาสตร์และควบคุมวิชาในตัวเองไม่ได้ หรือปลูกว่านชนิดหนึ่ง เรียกว่าว่านผีโพง ซึ่งมีสีขาว รสฉุนร้อน เมื่อแก่จะมีธาตุประหลอดลงกิน ทำให้เกิดแสงส่องสว่าง แบบแมงคาเหลือง ผู้ที่เป็นผีโพงในเวลากลางวันจะเป็นเหมือนผู้คนธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่ตกกลางคืนจะกลายร่างเป็นผีโพง มีจุดเด่นคือ มีแสงสว่างหรือดวงไฟที่รูจมูก ออกหาของกินได้แก่ ของสกปรกคราว เช่น กบ เขียด ศพ หรือรกเด็กเกิดใหม่ เช่นเดียวกับผีกระสือ ผีกระหัง และผีปอบ โดยปกติแล้ว ผีโพงจะไม่ทำร้ายมนุษย์ แต่หากถูกคุกคามก็จะจู่โจมทำร้ายได้เช่นกัน หากมีผู้ใดไปทำอะไรให้ผีโพงไม่พอใจ ผีโพงจะใช้ก้านกล้วยที่ตัดใบออกหมด หรือคานหาบของแม่ม่ายพุ่งข้ามหลังคาบ้านผู้นั้น ซึ่งครอบครัวของผู้ที่โดนขว้างจะพบภัยพิบัติต่างๆนานา ผีโพงจะตายได้เมื่อมีผู้ไปพบปะกับผีโพงเข้าอย่างจัง และทักว่าผีโพงแท้จริงแล้วคือใคร หากผ่านพ้นมาได้วันหนึ่งแล้ว ผู้ที่เป็นผีโพงจะตาย ผีโพงสามารถถ่ายทอดให้แก่กันได้ ด้วยพ่นน้ำลายใส่หน้า หรือมีใครไปกินน้ำลายของผีโพง คนในสมัยก่อนเล่าต่อๆกันมาว่า ก่อนออกไปหากิน ผีโพงจะเอาจมูกไปเสียดสีกับบันไดบ้านให้แดงก่อนออกไปหากิน พอใกล้สว่างก็จะกลับมาที่บ้านเหมือนเดิม คนที่มีคาถาอาคมสมัยก่อน ถ้าสงสัยว่าใครเป็นผีโพง ก็จะร่ายคาถากับบันไดบ้าน หรือพลิกบันไดบ้านของผีโพง เมื่อผีโพงกลับมาที่บ้าน ก็เห็นว่าบ้านเป็นของตนเอง แต่บันไดไม่ใช่ มันจะเดินวนเวียนอยู่หน้าบ้าน เข้าบ้านไม่ได้จนรุ่งเช้า มีคนมาพบเห็น ก็จะรู้ว่าคนคนนั้นเป็นผีโพง คนที่เป็นผีโพงก็จะอับอาย หรืออาจหลบหนีไปอยู่ที่อื่น แต่ถ้าผีโพงรู้ว่าใครแกล้งมัน มันก็จะอาฆาตแค้น เมื่อคนที่คิดร้ายกับมัน พลังอ่อนแอลง มันก็จะกลับมาแก้แค้น โดยเอาก้านกล้วย หรือไม้หาบแม่ไม้พุ่งข้ามหลังคา หรือใต้ถุนบ้าน ทำให้คนที่อยู่ในบ้านเจ็บป่วย หรือตายหมดทั้งบ้าน ผีโพงนั้นจะชอบออกหากินในช่วงเวลากลางคืนในช่วงฤดูฝน ช่วงตอนฝนตกมักจะเห็นแสงสว่างสีแดง ม่วง เขียว ที่แสงสว่างแถวกลางทุ่งนา แล้วดับ แล้วก็สว่าง แล้วก็ดับอีกไปเรื่อยๆ บางก็เล่าว่าจะมีแสงไฟตกจากจมูกเหมือนหยดน้ำด้วย ถ้ามีคนตามรอยผีโพงไป ก็จะไปเจอกับกบเขียดที่นอนตายตามท้องนา ถ้าหากว่าคนไปเจอกับผีโพงเข้า แล้วเห็นว่าผีโพงนั้นเป็นใคร ผีโพงมักจะบอกว่ามันเป็นวิบากกรรมของมัน ที่ต้องมาชดใช้กรรมแบบนี้ และอ้อนวอนอย่าบอกใคร ผีโพงจะเสกใบไม้ ก้อนหิน ก้อนอิฐ หรือถ่าน ให้กลายเป็นทองคำ แล้วเอาจ้างคนที่พบเห็นเพื่อไม่ให้บอกใคร ถ้าไม่รับปากหรือไม่รับทองคำมา ผีโพงก็จะทำร้าย หรือทำให้เรากลายเป็นผีโพงเหมือนกัน เมื่อรับทองคำนั้นมาแล้ว ตอนเช้าทองคำนั้นก็จะกลายเป็นใบไม้ ก้อนอิฐ ก้อนหิน ก้อนถ่านเหมือนเดิม คนที่พบเห็นจะต้องเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ แต่ถ้าจะบอกกับผู้อื่น ก็ห้ามเอ่ยชื่อว่าใครเป็นผีโพง ถ้าเกิดพูดชื่อออกไป ผีโพงมันจะมีญาณรับรู้ได้ทันที ว่าเราเอาความลับของมันไปบอกกับคนอื่น มันก็จะตามทำร้ายคนในบ้านของเรา โดยใช้ก้านกล้วยหรือคานหาบแม่บ้าน พุ่งข้ามหลังคา หรือใต้ถุนบ้าน ฉะนั้นคนสมัยก่อนมักจะบอกให้เราฟันก้านกล้วยออกทั้งสองท่อนหรือหลายๆท่อน เพื่อที่จะไม่ให้ผีโพงนั้นนำไปใช้ได้อีก
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่